สวัสดีครับลูกครับ วันนี้มาเพิ่มคำศัพท์ของเราเข้าไปอีกนะครับโร ถึง A ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เอ้ยจำได้ไหม ครบ 200 คำหรือยัง เคยไล่ดูไหมครับ แล้วก็จำได้กี่คำ ทบทวนบ้างนะครับลูกครับ มาเริ่มคำแรกสำหรับคำวันนี้ครับคำว่า pay จ่าย pay จ่าย P A Y pay จ่าย P A Y pay จ่าย put วาง put วาง P U T put วาง P U T put วาง read อ่าน read อ่าน R E A D read อ่านนะครับ R E A D read อ่าน ride ขี่ ride ขี่ R I D E ride ขี่ R I D E ride ขี่ ring สั่นกระดิ่งนะครับ ring สั่นกระดิ่ง R I N G ring สั่นกระดิ่งนะครับ มาทบทวนคำกริยา 5 คำวันนี้ที่เราจะท่องกันครับ เริ่มด้วย pay จ่าย P A Y pay จ่าย put วาง P U T put วาง read อ่าน L E A D read อ่าน ride ขี่ R I D E ride ขี่ ring สั่นกระดิ่ง R I N G ring สั่นกระดิ่งนะครับอ่ะตอนนี้เราถึงหมวดตัว R แล้วนะลูก ใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะถึงตัวสุดท้ายตัว Z Z แล้วนะครับ ได้ 200 คำหรือยัง ลองทบทวนกันดูครับลูก คลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ